สวัสดีค่ะ หายกันไปนานเลย วันนี้ก็จะมาเล่านิทานให้ฟังนะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ดอกทานตะวันกับนกกระจอก ระหว่างลังไม้เก่าๆกับเครื่องซักผ้าที่มีสนิมจับเกรอะกรัง มีต้นทานตะวันต้นเล็กๆต้นหนึ่งงอกขึ้นมา เธออยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยกองขยะ เป็นต้นไม้ต้นเดียวในแถบนั้น ไม่มีใครรู้ว่าทำไมต้นทานตะวันจึงต้องไปขึ้นอยู่ตรงนั้น ทั้งที่มีที่ให้ขึ้นอยู่ถมไป ดอกทานตะวันมีชีวิตอยู่ด้วยความเศร้า ในยามราตรี เธอจะเฝ้าฝันถึงท้องทุ่งกว้างที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีสัน มีฝูงผีเสื้อบินวนอยู่รอบๆ วันหนึ่ง เจ้านกกระจอกน้อยตัวหนึ่งบินมาเกาะอยู่ตรงหน้าเธอ มันเฝ้าจับตามองเธออยู่ จะงอยปากเผยออ้า เธอช่างเป็นดอกไม้ที่สวยเหลือเกิน สวยจริงๆ ฉันไม่สวยหรอก ดอกทานตะวันตอบเศร้าๆ เจ้าต้องเห็นพี่น้องของฉัน พวกเธอมีขนาดใหญ่กว่าฉันตั้งสิบเท่าแน่ ฉันน่ะน่าเกลียดจะตาย แต่สำหรับฉันแล้ว เธอเป็นดอกไม้ที่สวยเหนือกว่าใครเลย นกกระจอกบอกก่อนจะบินจากไป นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา นกกระจอกก็แวะเวียนมาเยี่ยมดอกทานตะวันอยู่ไม่ขาด และทุกวันที่ผ่านไป ต้นทานตะวันก็จะสูงขึ้นทีละน้อย ทีละน้อย สีสันของดอกก็เริ่มสดขึ้นและสดขึ้นเรื่อยๆ บัดนี้พวกเขาได้กลายเป็นเพื่อนกันไปแล้ว แต่แล้ววันหนึ่ง นกกระจอกไม่ได้มา และมันไม่ได้ปรากฏตัวให้เห็นอีกเลยไม่ว่าจะกี่วันต่อมา ดอกทานตะวันเต็มไปด้วยความกังวลใจอย่างมาก วันหนึ่งเมื่อเธอตื่นขึ้นก็เห็นนกกระจอกนอนอยู่ตรงหน้า เหยียดปีกกว้าง ดอกทานตะวันตกใจมาก นี่เจ้าตายแล้วหรือ เพื่อนน้อยๆของฉัน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นกกระจอกค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ มันกล่าวว่า สองสามวันที่ผ่านมานี้ ข้าหาอะไรกินไม่ได้เลย และตอนนี้ข้าก็ไม่เหลือเรี่ยวแรงแล้ว ข้ามาที่นี่เพราะอยากจะมาตายใกล้ๆเจ้าเท่านั้นแหละ ไม่นะ ไม่ ดอกทานตะวันร้อง เดี๋ยว รอเดี๋ยวก่อน เธอรีบค้อมดอกขนาดใหญ่ลงไปหา ซึ่งทำให้เมล็ดทานตะวันในดอกร่วงลงสู่พื้นดิน เก็บมันกินสิเพื่อนรัก มันจะช่วยให้เจ้ามีกำลังขึ้นมาได้ นกกระจอกใช้กำลังที่พอจะเหลืออยู่ ขบเมล็ดทานตะวันนั้น และนอนนิ่งด้วยความเหนื่อยอ่อน วันรุ่งขึ้น นกน้อยรู้สึกว่าตัวเองเริ่มแข็งแรงขึ้น มันอยากจะกล่าวคำขอบใจกับดอกทานตะวัน แต่ก็ต้องหัวใจสลายเมื่อเห็นเธอเข้า ทั้งนี้เป็นเพราะกลีบดอกสีเหลืองของเธอเริ่มเหี่ยวเฉา ใบของเธอห้อยลงอย่างไร้ชีวิต นี่มันเกิดอะไรขึ้นหรือ ดอกทานตะวัน นกน้อยถามด้วยน้ำเสียงสิ้นหวัง ไม่ต้องห่วงฉันหรอก ดอกทานตะวันตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา เวลาของฉันหมดลงแล้ว เจ้ารู้ไหม ฉันเคยคิดเสมอว่าการดำรงอยู่ของฉันมันช่างไร้ความหมายเสียเหลือเกิน แต่เมื่อมาถึงเวลานี้ ฉันจึงได้รู้ว่าทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยมีจุดประสงค์อยู่แล้ว แม้ว่าเราจะไม่ค่อยเข้าใจในจุดประสงค์นั้นสักเท่าไรก็ตาม ถ้าไม่มีเจ้า ฉันก็คงจะหมดกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป และถ้าไม่มีฉัน เจ้าก็อาจจะสูญเสียชีวิตไป แต่เจ้าลองก้มลงดูสิ ขณะนี้มีเมล็ดทานตะวันเกลื่อนอยู่เต็มพื้นดิน และสักวันหนึ่ง ที่ตรงนี้ก็จะมีต้นทานตะวันเกิดขึ้นอีกมากมาย จากนั้นก็จะมีนกกระจอกตัวน้อยๆอย่างเจ้านี่แหละ ที่บินมาวนเวียนอยู่รอบๆ เหมือนฝูงผีเสื้อยังไงล่ะ จบแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้ก็มาจากหนังสือนิทานเล่มหนึ่งร้อยนิทานหนึ่งล้านกำลังใจ